อ้าวครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนๆนะวันนี้ก็น่าจะเป็น คลิปที่สองของวันนี้นะครับ วันที่สิบเจ็ดเดือนสามปีหกหกนะครับ เนื่องจากว่าคลิปก่อนนั้นผม ถ่ายเส้นด้ายใหญ่ อาองค์นี้ไปได้แค่ ช่วง ด้านหน้านะครับวันนี้ผมขอเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันวันวันนี้วันนี้นะครับก็ องค์นี้ที่ประมูลอยู่นะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็น ฐานแซมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะให้ดูพระของ เอฟ ซี นะครับเป็นเปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องดูพระว่ามีองค์ไหนที่ถึงยุค ไหมนะครับเดี๋ยวผมก็จะแนะนำให้เดี๋ยวผมสรุปให้นะครับวันนี้พรุ่งนี้น่าจะได้สรุปพระ ของพี่หลายๆท่านนะครับส่วนคนที่ขอที่อยู่มา แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมให้ที่อยู่ไปนะครับ <laughs> พระมาเยอะนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวผมว่างเว้นเดี๋ยวผมจะทักไปนะครับ องค์นี้ที่ ก่อนหน้านี้นะครับผมให้ดูนะครับ อันนี้ส่องให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับว่า เส้นด้ายใหญ่ เนื้อหาวัดระฆังนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเนื้อ สมเด็จวัดระฆังอันนี้เนื้อออกสี วรรณะสีเหลืองนะครับ วรรณะสีเหลือง แป๊บหนึ่งนะทั่วองค์ทั่วองค์ผมดูแป๊บเดียวนะครับเพราะว่า คลิปก่อนหน้านี้ดูด้านหน้าไปนะครับ ในคลิปนี้ขอเพิ่มเติมด้านหลังนะครับ องค์เดียวดูสองคลิป <laughs> แล้วอ่าคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่สองของวันนี้นะครับวันที่สิบเจ็ด ก็จะมี อ่ามามีพระมาแบ่งประมูลให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาองค์ไหนลงประมูลเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ นี่ครับ องค์เนี้ยเป็นเส้นด้ายใหญ่เนื้อหา ต้องบอกว่าเนื้อหาแกร่ง นี่ดูง่ายนะครับเนื้อหาแกร่งดูง่าย นี่เป็นสมเด็จเนื้อสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่นะครับ อันนี้เตรียมฟอร์มนะครับ อันนี้ผมลงคลิปไปคลิปแรกนะครับ อ่าอันนี้เป็นคลิปที่สอง นี่ด้ายใหญ่นะครับรายละเอียดก็อยู่ด้านหน้านะเอ้ยอยู่อีกคลิปหนึ่งอยู่อีกคลิปหนึ่ง เก็บสองนาทีพอนะครับสองนาทีพอ ส่วนองค์นี้องค์นี้ ซุ้มกอเนื้อสมเด็จนะครับนี่ซุ้มกอเนื้อสมเด็จนะครับ อันนี้คือความคลาสสิกก็อยู่ที่ รอยย่นตรง มุมปากของ อ่าซุ้มกอเนี่ยครับ อ่ะ อันนี้ผม อ่านี้ผมดูนะแล้วก็ไปดูพระองค์อื่น อันนี้ อ่ะผมลงประมูลนะอันนี้ใครชอบเหมือนผมนะลองดูนะครับ เนื้อสมเด็จวรรณะสีขาว นะครับนี่เนื้อสมเด็จนะครับ วรรณะสีขาว ประมูลราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ลองเอาเนื้อหาไปดูได้นะครับ นี่วรรณะสีขาวนะครับนี่ ราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับราคาปิดด่วนอยู่ที่หน้าโพสต์นะครับ ปิดด่วนนี่ก่อนสามทุ่มนะครับหลังสามทุ่มไปแล้วก็คือราคาปกตินะครับ นี่นะครับซุ้มกอเนื้อสมเด็จวรรณะสีขาวนะครับ นี่คือเนื้อสมเด็จนะครับ เอกลักษณ์ความคลาสสิกก็รอยย่นตรงใบหน้าของท่านนะครับ นี่นะครับ นี่คือเนื้อสมเด็จ เนื้อหนึบ นะครับไม่ใช่เนื้อมันนะครับ นี่ ลองดูนะครับ ชอบค่อยใส่ราคานะครับชอบค่อยใส่ราคานะครับอันนี้คือ ให้ดูผิวพรรณให้ดูธรรมชาติ ของซุ้มกอนะครับเนื้อสมเด็จ ผมเคยได้มาองค์หนึ่งก็แบ่งไปให้พี่ชาย ท่านหนึ่งนะครับ อันนี้คือเนื้อเปิดเห็นไหมเนื้อเปิดก็มีมวลสารที่เป็น จุดดำจุดแดงนะครับจุดดำจุดแดง เนื้อค่อนข้างจะ
แม่ไม่ซื้อค่ะ
เห็นไหมครับเห็นไหม
พ่อซื้อ
เนื้อแกร่งองค์นี้เนื้อแกร่งเนื้อหนึบแกร่ง
ไม่หนุก
นะครับ นี่ ไม่หนามากเท่าไหร่นะครับไม่หนามากเท่าไหร่นะครับ
พ่อแม่
เนี่ยด้านหลังนี่มีรอยนิ้วมือจางๆนะครับองค์นี้
พ่อไม่รู้พ่อจะ
อ่าเนี่ยนะครับ อ่าองค์นี้นะครับ ราคาเริ่มต้นคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ราคาปิดด่วนอยู่ที่หน้าโพสต์หรืออยู่ในคอมเมนต์นะครับ ใส่ราคาใน YouTube คลิปนี้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครชอบ อ่า ประมูลไม่เป็นนะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์ผมลงไว้ในคอมเมนต์นะครับ อ่า องค์นี้ไปพร้อม เดี๋ยวต้องต้องเป็นตลับเลสนะครับองค์นี้เป็นตลับเลสเดี๋ยวผมใส่ตลับเลสไปให้นะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูเพิ่มเติมนะครับดูพระเพิ่มเติมอันนี้จะเป็น เจ็ดชั้นนะครับ องค์นี้เจ็ดชั้น อ่ะส่องเลยนะเพราะว่าดูง่ายพระองค์นี้ดูง่ายนะครับ ส่องเนื้อหาได้เลยนะครับ อ่ะอันนี้ผมก็รับมาพร้อมเส้นด้ายใหญ่ นะครับองค์นี้เนื้อดูง่าย นี่นะครับ พระลักษณะแบบนี้ก็คือเนื้อแบบหมาดๆนะครับไม่ได้เนื้อฉ่ำ พอผ่านอันนี้ต้องบอกก่อนว่า คือสันนิษฐานได้เลยง่ายๆครับคือเจ้าของพระ ใส่ ตลับ พลาสติกนะครับ อันนี้ใส่ตลับพลาสติกไม่มี การระบายอากาศนะครับเนื้อพระไม่ได้โดนอากาศนะครับ นี่ทำให้พระเนี่ยมีรอย เหมือนรอยธรรมชาตินะครับรอยธรรมชาติคือรอย การ ปริแตกนะครับ แต่ เหมือนเหมือนดูดูดูง่ายนะครับดูง่ายดูง่ายเนี่ย นี่ต้องเหมือนว่าถ้าอยากจะดูเนื้อใน ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ผมส่อง ผมส่องให้ดูใกล้ๆนะ มวลสาร วันหน้าออกสีเหลืองนะครับ องค์นี้วันหน้าออกสีเหลืองมีมวลสารจุดดำจุดแดง ทุกอย่างนะครับ ยิ่งดูด้านข้างนี่ยิ่งดูง่ายนะครับ ถ้าใครที่ เคยเห็นเนื้อ สมเด็จ ดูด้านข้างยิ่งดูง่ายนะครับ ด้านหลังหนึบๆเห็นไหมครับด้านหลังหนึบๆนะ นี่แบบนี้ครับแบบนี้ใครไปเจอตามแผง หยิบได้เลยนะถ้าเขาแบบหลุดมานะครับแบบนี้หยิบได้เลยครับ เนื้อดูง่ายนะครับ นี่ก้อนมวลสารนี่ดูได้ครับนี่ นี่โอเคนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมไปต่อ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  คะแนนคะแนนอันนี้ เป็น เป็นคะแนนที่ ไม่ไม่ถึงยุคนะต้องบอกก่อนนะครับอย่า <laughs> อย่าบอกว่าเนื้อถึงยุคเป็นแบบนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้คะแนนไม่ถึงยุคนะครับ ผมได้มาสององค์แล้วนะครับผมได้มาสององค์แล้วนะครับ นี่องค์นี้กับองค์นี้นะครับนี่ ผมได้มาสององค์แล้วนะครับ มีองค์ตัวอย่างแล้วก็เคยแบ่งไปนะครับ นี่ผมได้สององค์แล้วนะครับ อ่า นี่ครับ ต้องบอกว่า แฝดนะ <laughs> คือออกมาที่เดียวกันแล้วก็เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับเนื้อหา เดียวกันเลยนะครับ อันนี้ผมรอไปใส่กรอบอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับถ้าใครเจอเนื้อหาแบบนี้ก็โอ้หาหายากนะหายากนะครับแบบนี้หายากนะ หายากนะครับ เป็นเป็นพระยุคใหม่เป็นพระหลัง สองพันห้าร้อย แต่ความนิยมนี่ เหนือคำบรรยาย หาไม่ง่ายด้วยนะครับ นี่ดูแค่นี้พอครับ นี่ครับคะแนนอ่าวันละครั้ง โอเคครับ ไปต่อนะครับผมขอไปต่อเดี๋ยวเก็บพระชุดนี้ก่อนนะครับ ผมจะไปเปิดพระนะครับ ขอกดหยุดแป๊บนึงครับ โอเคนะครับขอต่อนะครับอันนี้จะดูพระของ เอฟ ซี ที่ส่งพระมานะครับ ส่งพระมา เนื้อหาชัดเจนนะผมถือว่าเป็นเนื้อหาชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็น พระแท้นะครับพระแท้อยู่แล้ว ออกปีสามห้า นี่แท้แล้วครับ แต่ว่ายังไม่ค่อย มีความอะไรนะเขาเรียกว่ามีคนเล่นหา พระแท้แล้วยังไม่มีคนเล่นหา แบบนี้เหมือนกันนะครับ แบบนี้เหมือนกัน พระแท้แต่ยังไม่ นิยมเล่นหานะครับ ราคา ยังไม่ค่อยแล้วแล้วแต่นะหลักหลักร้อยหลักร้อยนะถ้าคนแบบ
ทำไร
หาเช่าทั่วไปนะครับตามเพจตามอะไรก็มีครับหลักร้อย
กินเลย
เดี๋ยวนะผมขอดูองค์นี้ก่อนนะครับ อ่ะดูองค์นี้นะครับ อ่ะองค์นี้ แขนนี่หายไปนะครับแขนนี่กระเทาะไปทั้ง ทั้งทั้งเส้นเลยนะครับนี่แขนกระเทาะทั้งเส้นเลย อ่ะองค์นี้สะสมได้นะครับองค์นี้สะสมได้ แต่ไม่ถึงสมเด็จนะครับไม่ถึงสมเด็จนะครับก่อน สองพันห้าร้อย นะครับองค์นี้สะสมได้นะครับพี่ อ่า อ่าองค์นี้สะสมได้นะครับโอเคนะอันนี้ อันนี้แนะแนะนำแนะนำแนะนำเก็บได้นะครับ ยังไม่เช่านะครับยังไม่ได้รับนะครับ อ่าโอเคนะพี่ผมส่งกลับให้นะครับพี่ท่านนี้นะครับ อ่าอีกท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ ท่านนี้ มาจากไหนเนาะ สมุทรสาครนะครับมาจากสมุทรสาคร เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับพระมาสี่สี่องค์ หนึ่งสองสามสี่ อันนี้พระท่านนี้ดูง่ายครับพระท่านนี้ดูง่าย <laughs> ดูง่ายยังไงเนาะ ลองดูเลยครับ ดูง่ายหมายความว่า อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับดูแป๊บเดียวครับ ดูไม่นานครับพระมาแบบดูไม่นาน ดูง่ายเลยนะครับ อ่า อันนี้เป็นพระสองหน้านะครับเป็นพระสองหน้า นี่เห็นไหมผมที่ผมบอกว่าเป็นพิมพ์พระประธาน ยุคกลาง แต่เนื้อหาไม่ใช่นะครับแบบนี้ เจ้าของพระถ้าดูนะก็คือ คนละเนื้อหากับที่ผมเล่นนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งครับ อีกสามองค์อ่า ลองดูนะครับดูไปด้วยกันนะครับ อันนี้ของพี่ท่านนี้ดูง่ายนะเป็นพระแบบว่า ยังไม่ใช่เลยยังไม่ใช่เลยนะครับยังไม่ใช่เลย แบบนี้เหมือนกันนะครับแบบนี้ก็ คนละเนื้อหากับที่ผมเล่นนะครับ เจอแบบนี้นะส่วนใหญ่ผมจะแนะนำ เอฟ ซี ให้ผ่านอย่างเดียวนะครับถ้าไปเจอตามตามแผงเพราะว่าผมเห็นเยอะนะเห็นเยอะเห็นบ่อยนะครับ แบบนี้สะสมได้นี่เห็นไหมครับ เนื้อหาสะสมได้จะต่างจากเนื้อหาที่ ผมแนะนำเมื่อกี้นะครับอันนี้สะสมได้แต่ว่าพระ ไม่ได้ถึงยุคสมเด็จนะครับ อันนี้ไม่ได้ถึงยุคสมเด็จนะครับ แต่ว่าน่าจะก่อน สองพันห้าร้อย นิดหน่อยนะครับ อ่าไม่ใช่ อ่าไม่ใช่สร้างเขื่อนนะครับไม่ใช่สร้างเขื่อน แต่เป็นพระดีนะครับพระดีที่ไม่ทราบรุ่นอ่านะครับ ของพี่ท่านนี้นะสมุทรสาครผมส่งกลับนะครับผมส่งกลับนะครับ ต่อที่ โคราชนะครับอันนี้ต่อที่โคราชนะครับ อลองดูนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านนี้ก็ส่งพระให้เรื่อยๆตลอดนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตไลฟ์ ไลฟ์ลงช่องนะครับ มี หลวงปู่ทิมนะครับ ตัวผมนี่ก็แบบนี้คนละเนื้อหากับที่เล่นนะครับ หลวงปู่ทวด เขียนว่าชนะจน ออกอะไรนะ วัดไร่ วัดสถิตชลทานอันนี้ก็ปัตตานีนะสองห้าสี่สองนะครับอันนี้ก็ ไม่ถนัดนะครับไม่ถนัด ไปทีละองค์ครับไปทีละองค์ องค์ไหนที่ไม่ได้แกะนั้นแสดงว่า ส่วนใหญ่แล้วผมจะผ่านนะครับผมจะปล่อยผ่าน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมขอดูไปทีละองค์ก่อน ดีกว่า ขอดูไปทีละองค์นะครับว่าจะแกะองค์ไหน เอาองค์ง่ายๆก่อนนะครับขอเอาองค์ง่ายๆก่อนนะครับ ย่นระยะเวลานะครับ ผงสุพรรณเนื้อสมเด็จ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบที่ เก็บได้ครับแต่องค์ใหญ่มากนะครับองค์ใหญ่มากตัวผมจะปล่อยผ่านนะ อ่าตัวผมจะปล่อยผ่าน แต่ผ้าดีนะครับผ้าดีแต่ว่าไม่แน่ใจว่าท่านไหนจัดสร้างนะครับ เอาไปทีละองค์ครับเอาดูองค์ง่ายๆก่อนนะครับ มีองค์ที่ดูยาก ดูยากนั้นก็หมายความว่า มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เช่าหา อ่า อันนี้เกศบัวตูมอันนี้ดูง่ายนะครับส่วนใหญ่แล้วผมไม่รับ แบบนี้ผมปล่อยผ่านอย่างเดียวเลยนะครับ ลองดูนะครับลองดูดูพระหลากหลายเยอะๆหลายที่นี่ จะดูออกนะครับดูแป๊บเดียวจะดูออก อ่ะ องค์นี้ที่ผมบอกไว้ว่าเห็น เหมือนกับพี่ชายท่านหนึ่งนะอยู่ที่ นครปฐมมีลักษณะแบบเดียวกันแบบนี้ คือ จะมีคล้ายๆกับคราบนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นไข่พระขึ้นแต่ว่าตัวผมมองว่าไม่ไม่ใช่นะครับ ตัวผมมองว่าไม่น่าใช่นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับองค์นั้นก็แบบนี้แหละ แต่ว่าตัวผมไม่ได้รับเข้านะครับ อลองดูดีๆนะครับ เนื้อหาแบบนี้ผมปล่อยผ่านนะครับ คือ เห็นเยอะนะครับ เห็นเยอะมาก องค์นี้นะครับ แป๊บเดียวครับผมกดแป๊บเดียว ต่อนะครับเมื่อเมื่อกี้นี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็ได้แกะพระไว้ให้ อ่า เอฟ ซี แล้วนะครับก็คือ พระที่มาเนี่ย แถวด้านบนนะครับ คือผมไล่ตามอายุพระนะครับอันนี้คือสะสมได้ทั้งหมดเลยนะครับแถวบนเป็นพระดีทั้งหมดนะครับแต่องค์นี้นะครับก็คือจะเป็นยุค แรกๆนะครับพิมพ์แบบชาวบ้านชาวบ้านเลยแต่ว่าเนื้อหานี่ สุดๆนะครับองค์นี้นะครับ เนื้อหาสุดๆแต่ต้องล้างนะครับเพราะว่าถ้าไม่ล้างเนี่ยก็ดูแบบ ดูดูไม่สวยนะครับ ถ้าผมเช่าผมก็จะล้างนะครับ อันนี้นะครับนี่คือเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ถ้าใครเห็นเนื้อแบบนี้ก็ หยิบจับได้เลยครับตามแผง นี่นะครับ เนี่ยดูพื้นผิวนะครับดูง่ายนะครับ นี่ต้องล้างครับต้องล้างอันนี้ต้องล้าง องค์ที่สองเนี่ย อันนี้ผมให้สะสมได้นะครับเป็นขอบล่างฟันหนูแต่ว่าเนื้อหาดีนะครับ ขอบล่างฟันหนูแต่ว่าตรงเนี้ยขอบ ขอบล่างตรงเนี้ยจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่องค์เนี้ยเนื้อเนื้อดีเนื้อดีนะครับผมให้สะสมนะครับขอบล่างฟันหนูองค์นี้นะครับ นี่นะครับเป็นพระ เนื้อค่อนข้างจะ เก่าถึงยุคนะครับ ปกติแล้วขอบล่างฟันหนูผมจะไม่ค่อยแนะนำ แต่เนื้อองค์นี้ผมแนะนำเจ้าของพระนะครับ ถ้าผมไม่ได้เช่าผมก็ จะแนะนำให้สะสมได้นะครับ แล้วก็ องค์นี้เป็นพระแท้ เป็นพระแท้ ที่ต้องบอกก่อนว่า เป็นเนื้อหาของไม่ไม่ใช่สมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์นี้ไม่ใช่สมเด็จวัดระฆัง แต่เป็นเนื้อพระแท้ นี่ดูง่ายนะครับ อันนี้สองสี่ปลายปลายนะครับสองสี่ปลายปลาย เป็นพระดูง่ายครับองค์นี้เป็นพระดูง่าย พระแท้ ยังไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้นะครับพระแท้ยังไม่ทราบที่ นี่ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูองค์นี้ครับเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อนนะครับ ผมมี องค์นี้ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมแนะนำไปนะครับนี่ลองเทียบเนื้อสององค์นี้นะครับ องค์นี้ สะสมขึ้นคอได้เลยนะครับ ถ้าผมได้เช่าผมก็เช่านะครับ <laughs> แต่องค์เนี้ย คือเนื้อจะ เขาเรียกว่าเนื้อแบบ แน่นๆตึงๆแต่อันเนี้ยจะออกฟูนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ดูธรรมชาติของเนื้อพระ แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันนะ อันนี้สะสมได้เนี่ยสะสมได้ทั้งคู่ครับแต่องค์เนี้ยจะอายุ น้อยกว่าองค์นี้นะครับ ผมส่องให้ดูนะครับ อันนี้ของอีกท่านหนึ่งนะอันนี้ของของอีกท่านหนึ่งนะครับสะสมได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าของท่านนี้นะครับของท่านนี้ พระดูฟอร์มเต็มกว่า ดูเนื้อหาซึ้งกว่านะครับ เนื้อพระซึ้งกว่า ผมไม่ได้แนะนำนะว่าให้ดูตำหนิ ที่เป็นพิมพ์นิยมไม่ใช่นะครับเพราะว่าพระไม่ใช่พิมพ์นิยมนะครับเป็นพระเจ็ดชั้น เป็นพระเจ็ดชั้นที่ สะสมได้นะครับบางคน เล็งแต่ตำหนินะครับ แล้วก็ ปล่อยพระ หรือไม่ก็บอกคนบอกว่าเอ้ยไม่ใช่พี่ ตำหนิไม่ครบแบบนี้ ไม่ใช่พระแท้นะครับ ไม่ใช่นะครับ <laughs> แบบนี้พี่ขึ้นคอสบายใจกว่า เจ็ดชั้นที่ตำหนิครบแต่เนื้อไม่ใช่ นะพี่ดูดีๆนะครับเนื้อพระ เห็นไหมครับ นี่เนื้อไม่มันเนื้อหนึบ สะสมได้นะครับเนี่ย โอเคครับพี่ องค์สุดท้าย <laughs> องค์สุดท้ายนี่ก็เป็นพระแท้ เหมือนกันนะครับ พระแท้เหมือนกันพี่ท่านนี้พระแท้หลายองค์